คุณเคยไหม พอมีใครขึ้นเสียงใส่ นิดเดียว หัวใจคุณสั่น มือเย็น เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ถ้าใช่ ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบ เพราะมันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยสักนิดเดียว คุณไม่ได้ผิดตั้งแต่แรก ผมรู้ว่าคุณอาจเคยคิดว่าทำไมเราอ่อนไหวจัง ทำไมกลัวเสียงดัง ทำไมกลัวโดนตำหนิ ทำไมพอมีคนไม่พอใจเรานิดเดียว เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่ม คุณรู้ไหม มันไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่มันเพราะคุณถูกฝึกให้รักตัวเองไม่ได้ตั้งแต่ยังเด็ก บางบ้าน เสียงด่าแทนคำแนะนำ เสียงบ่นแทนการสอน เสียงตำหนิแทนความห่วงใย เสียงตะโกนแทนคำอธิบาย เด็กคนนั้นก็คือคุณ เลยเติบโตมาแบบไม่เคยรู้ว่า ความรักควรโอบกอดไม่ใช่ทำให้เจ็บ เสียงบ่นด่ากลายเป็นแผลลึกในใจคุณแบบไม่รู้ตัว พ่อแม่บางคนคิดว่าการตะโกนคือการอบรม แต่เด็กไม่ได้จำคำสั่ง เด็กจำความรู้สึกตอนโดนตะโกน เด็กจดจำว่า ฉันผิดเสมอ ฉันทำอะไรก็ไม่ดีพอ ฉันต้องเงียบไม่งั้นจะโดนด่า ความรู้สึกของฉันไม่สำคัญ และพอโตมาเป็นผู้ใหญ่ คุณเลย ไม่กล้าพูดความรู้สึก ยอมคนง่าย กลัวการเผชิญหน้า เก็บทุกอย่างไว้คนเดียว เหนื่อยกับการทำดีตลอดเวลา คุณไม่รู้ว่าอะไรมันผิดพลาด แต่ความจริงคือ มันเริ่มจากวันที่คุณยังเป็นเด็ก และแค่อยากให้ใครสักคนฟังคุณดีๆ สังคมไทยไม่เคยสอนให้พ่อแม่ขอโทษลูก นี่คือความจริงที่เจ็บที่สุด ในครอบครัวไทย พ่อแม่มักถูกเสมอ ลูกต้องรับเสมอ ต่อให้เขาพูดแรงแค่ไหน คุณก็ต้องหุบปากเงียบ ไม่มีใครบอกคุณว่า เด็กก็เจ็บได้เหมือนผู้ใหญ่ เพราะงั้นคุณเลยโตมาแบบไม่รู้วิธีปกป้องตัวเอง มองตัวเองด้อยค่า รู้สึกผิดทุกครั้งที่อยากพัก คิดว่าต้องเก่ง ต้องดีเพื่อให้ใครสักคนรัก แต่ฟังผมนะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป วิธีเยียวยาตัวเองอย่างถูกต้องทำได้จริง 1. ยอมรับว่ามันเจ็บจริง อย่ากลบ อย่าปิด คุณไม่ควรต้องแข็งแรงกับเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บตั้งแต่เด็ก 2. แยกแผลเก่าออกจากปัจจุบัน เวลามีใครขึ้นเสียงใส่ คุณไม่ได้กลัวเขา คุณกำลังกลัวความรู้สึกที่เคยเจอตอนเด็ก พอรู้แบบนี้คุณจะเริ่มหายใจได้โล่งขึ้น 3. เลิกโทษตัวเอง เพราะเด็กไม่มีทางรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร เด็กแค่ต้องการความรัก 4. เรียนรู้วิธีตั้งขอบเขต ถ้ามีใครทำร้ายใจคุณ คุณมีสิทธิ์พูดว่า ฉันไม่โอเคกับการถูกตะโกนใส่ 5. ให้ตัวเองได้รับความอ่อนโยนวันละนิด เขาไม่เคยให้คุณ แต่คุณให้ตัวเองได้ แม้จะช้า แต่คุณจะค่อยๆ ปลอดภัยขึ้นจริง ๆ ฟังผมนะ คุณไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกต่อไปแล้ว วันนี้คุณเป็นผู้ใหญ่ที่มีสิทธิ์ทั้งรักตัวเอง ปกป้องใจตัวเอง และเลือกคนที่พูดกับคุณด้วยความเคารพ คุณสมควรได้รับรักที่ไม่ทำให้คุณกลัว ไม่ทำให้คุณรู้สึกผิด และไม่ทำให้คุณต้องยืนร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องนอน คุณไม่ได้เสียหาย คุณแค่โตมาในบ้านที่ไม่มีพื้นที่ปลอดภัย และวันนี้คุณกำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองอยู่ คุณไม่ผิดที่เจ็บ คุณผิดแค่ไม่ยอมรักตัวเองเหมือนที่คุณสมควรได้รับ วันนี้เริ่มต้นใหม่ได้ไม่สายเลยสักนิดเดียว ถ้าคุณโตมากับบาดแผลในครอบครัว กดติดตามไว้ครับ ผมจะอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คุณทุกวัน ขอบคุณครับ